เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับท่านสมาชิกประจำที่ได้กรุณาให้เกียรติติดตามรายการทางช่องนี้มาโดยตลอดเป็นเวลากว่า สิบสาม ปี ผมก็ต้องขออภัยครับที่ ขาดจัดการจัดทำไป เจ็ด วัน ตั้งแต่วันพุธก่อนจนมาถึงวันนี้ เพราะว่ามีอาการป่วย วันพุธที่ผ่านมาในสัปดาห์ก่อน ก็เดินทางไป ที่โรงพยาบาลศูนย์ กาญจนาภิเษก แล้วก็ ต้องอาศัยเวลาในการ พักฟื้น จึงขาดหายไป เจ็ด วัน แต่ก็ได้ หลักคิดแล้วก็ข้อพิจารณามานำเสนอเพิ่มเติมนะครับ สำหรับต่ออนุกรมที่ค้างคาไว้ก็คือเรื่องกังฉินป่วยเท็จ การ เดินทางไป พบแพทย์ที่โรงพยาบาลเมื่อวันพุธก่อนเนี่ย เนื่องจากว่า เดิมก็ไม่คิดว่าจะไป คิดว่าพักผ่อนสักครึ่งวันก็คงจะหายเพราะมีอาการบอกเหตุมาตั้งแต่เช้า แต่ก็ตอนเย็นก็มากขึ้น และทาง ที่บ้านก็เป็นห่วง ก็เลยให้ไปโรงพยาบาลในเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง ผมก็คิดว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยก็คงจะต้องไปห้องฉุกเฉินก่อนแหละ เพราะว่าน่าจะไม่มีแพทย์แล้ว แต่พอไปถึง คุณผู้หญิงก็ไปติดต่อก็พบว่ายังมีคลินิกพิเศษเปิดอยู่ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปห้อง อี อาร์ หรือ Emergency Room เขาก็มาบอกผมว่าเออโชคดีละได้ตรวจคลินิกพิเศษก่อนก็ยังดี เพราะว่ายังมีหมอเฉพาะทางอยู่ ถ้าไปห้องฉุกเฉินนะไม่มีหมอเฉพาะทางหรอกครับ มีแต่หมอเด็กๆที่เขาเข้าเวร ก็ชื่อมันก็บอกว่าฉุกเฉิน ก็ระเพรับก็เข้าไปที่ห้องนี้ แต่ว่าที่ศูนย์กาญจนาภิเษกน่ะ หลังแปดหลัง ยี่สิบนาฬิกาแล้ว มันจะหมดคลินิกพิเศษแล้วเนี่ย ทีนี้ผู้ป่วยที่มาตั้งแต่ ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะต้องไปที่เดียวคือห้องห้องฉุกเฉินเท่านั้น ซึ่งเขาก็ดูแลไปตามอาการ เพราะว่าอย่างที่เรียนแล้วว่าไม่ใช่หมอที่มีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะอย่างไร ยกเว้นมีความสำคัญเร่งด่วนเนี่ย แพทย์เวรที่ห้องฉุกเฉินเขาจะโทรศัพท์ไปปรึกษาอาจารย์แพทย์ ที่ที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้นๆไปเป็นกรณีกรณีไป ผมไป ได้ตรวจนอกคลินิกนอกเวลา ก็ได้ ยามาส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่า ควรจะนอนที่นี่เพื่อให้น้ำเกลือ ที่ผมก็ไม่อยากจะอยู่ น้ำเกลือเนี่ยเอาถ้าไม่ให้ทางเส้นเลือดผมขอเป็นแบบ เอามาดื่มได้ไหม ท่านก็เลยให้เป็นผงเกลือแร่เป็นซองๆมา ผมก็ดีใจไม่ต้องมานอนโรงพยาบาล คือไม่ได้กลัวเกลือเลยนะครับแต่ว่าเสียดายเวลา เราก็จะมีอะไรค้างคาอยู่ตั้งมากมาย พอกลับมาแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มีอาการหนักทั้งวัน มันจะขึ้นสูงสุดเลยวันที่สองวันที่สาม ประกอบกับเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ ทางมหาลัยก็มีพิธีมอบปริญญาให้กับบัณฑิตใหม่ ผมในฐานะที่เป็นอาจารย์อาวุโสก็มาร่วมกิจกรรมของเขา เพราะว่าเป็นการแสดงความชื่นชมและเป็นการให้เกียรติกับสถาบัน ก็มาร่วม วันวันเสาร์และวันอาทิตย์สองวัน จากนั้นวันจันทร์อาการก็ดีขึ้น ก็ยังไม่ได้อยากจะทำคลิปแต่จะพักผ่อนเพราะยังมีอาการเหนื่อยอยู่ วันนี้เป็นวันพุธแล้วก็คิดว่าหยุดมานานแล้วเกรงใจท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตามชมและอีกประการหนึ่งก็คือว่าข้อมูลเกี่ยวกับกังฉินป่วยเท็จได้นำเสนอมาสามตอนแล้วเนี่ยก็เป็นเนื้อหาเพียงครึ่งเดียวของที่ท่านแพทย์นิรนามได้กรุณามอบหมายให้ผมมา ผมจึง ต้องการนำเสนอให้ครบตามหน้าที่ที่ ตั้งใจเอาไว้ จากกรณีที่ผมเดินทางไป ที่โรงพยาบาลศูนย์กาญจนานั่นแหละผมก็เข้าใจชัดเจนเลยครับที่จริงอ่ะ ก็ทราบอยู่แล้วแหละว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม เข้าโรงพยาบาลเนี่ยประการแรกเลยนะหมอ ที่เขาดูแลรักษาเป็นเจ้าของเรื่องของเราเนี่ยเขาจะตรวจใหม่หมดครับเขาจะไม่มาเชื่อถือถ้าหากบางคนบอกว่าผมไปรักษาจากแพทย์ที่นู่นที่นี่มาแล้วนี่ไงผลการรักษาเขาก็เอามาดูจริงแต่เขาไม่เชื่อหรอก เขาก็ต้องตรวจใหม่หมด เพราะว่ามันอาจจะมี error ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแลบเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือเรื่องความเชี่ยวชาญทางแพทย์เรื่องระยะเวลาตัวแปรอื่นมามีมากมายไม่ใช่ว่าโอ้ผมมีประวัติมาแล้ว หมอคนใหม่ที่เขาเพิ่งรับเคสเรามาเนี่ยมาดูปุ๊บเขาก็จะอ๋ออ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อได้ได้ฉันรักษาต่อเองไม่มีครับไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เรื่องนี้ผมเข้าใจผมเป็นนักวิจัย มีหลายหลายคนนะครับ ทำงานวิจัยต่อไม่ได้ ทำได้แค่สามบท บอกอาจารย์ ช่วยดูให้หน่อยเถอะเพราะว่าผมไปต่อบทที่สี่ไม่ได้แต่ว่าบทที่หนึ่งกับบทถึงบทที่สามเนี่ย อาจารย์ที่ปรึกษาโดยตรงของผมนะเขาดูให้แล้วนะว่าเขาบอกว่าผ่านเรียบร้อย ทุย ผมไม่สนใจหรอกครับใครบอกว่าผ่านไม่ผ่าน ถ้าจะให้ผมช่วยให้คำแนะนำผมต้องอ่านใหม่หมด ตั้งแต่ชื่อเรื่องไปเลย ชื่อเรื่องวัตถุประสงค์ คำถามสำคัญ มาถึงขอบเขตวิธีการดำเนินงานผมจะเดินดูใหม่หมดทั้งอย่างและก็เชื่อนะครับ เจอข้อผิดพลาดเพียบ นักวิจัยเขาก็ทำอย่างนี้ หมอก็เหมือนกัน ผมขอเล่ากรณีหนึ่งนะครับ ผมมีลูกบุญธรรมคนเป็นสุภาพสตรี เขาก็ไปอยู่เมืองนอกเสียนาน กลับมาอยู่เมืองไทยได้ปีสองปี เขาก็เจ็บป่วยออดออดแอดแอด ปรากฏว่าเขาก็มีอาการหนักอยู่ครั้งหนึ่ง เขาก็ไปแอดมิทเข้าโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงมากในเมืองไทยเนี่ย หมอที่นั่นบอกว่าเป็นอะไรก็ไม่ทราบต้องผ่าท้อง เรื่องมดลูกเขามีปัญหาอะไรยังไง คิดเงินหลายแสนบาท แต่ว่าเนื่องจากเขาได้สวัสดิการ เขาเป็นเขาเป็น citizen ของของประเทศเยอรมัน เขารักษาฟรีหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และลูกเขาก็สามารถเรียนที่เยอรมันได้ฟรีหมดเหมือนกัน แทนที่เขาจะเสียเงินหลายแสนให้โรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยนั่นนะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับ เขาก็เดินทางไปที่เยอรมัน ก็ไป ไปเอาประวัติจากเมืองไทยไปให้หมอที่นู่นเขาดู หมอเยอรมันโยนทิ้งหมดไม่สนใจ ตรวจใหม่ แล้วปรากฏว่าหมอเยอรมันตรวจพบว่าไอ้ที่เขียนประวัติการแพทย์ของเมืองไทยที่ที่ที่เอาไปติดตัวไปเนี่ย มันไม่ถูกต้องเลย วินิจฉัยโรคก็ไม่ถูก เขาเริ่มการรักษาใหม่หมด ตอนนี้เขายังพักอยู่กับครอบครัวสามีเขาเป็นคนเยอรมัน ก็สุขกายสบายใจเรียบร้อยแล้ว อันนี้แหละครับ เห็นเห็นเป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ ซึ่งก็ประสบกับตัวเองมา เขาผมก็ทราบกรณีของเขามาโดยตลอดเลย เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่เยอรมัน อากาศดีสบาย ยังเขียนจดหมายมาบอกโอ้สงสารคนเมืองไทย มีแต่ฝุ่นพิษสกปรกไปหมด ที่โน่นฟ้าใส อากาศปิ้ง ก็ดีใจกับเขาด้วย ให้เขาอยู่ใน ถิ่นภูมิประเทศที่มีสิ่งแวดล้อมดี อากาศดี เขาก็เป็นคนมีบุญวาสนา ก็ได้ครอบครัวที่ดี แล้วก็มีสวัสดิการต่างๆ ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่า หมอเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เขาจะไม่เชื่อหรอก สมมติว่าเราตรวจกับใครมาแล้ว เนี่ยหมอคนเดิมเขียนประวัติมาอย่างนู้นนี้ แสดงวินิจฉัยมาเลยมีเวชระเบียนมาก็ตามเถอะ เขาก็แค่อ่านเพื่อทราบ และเขาต้องตรวจใหม่หมด เป็นลักษณะแบบเดียวกันหมด เป็นมาตรฐานครับ เพราะนั้นน่ะ ไม่มีทางหรอกที่ มีข้อมูลมาแล้วจะรักษาต่อเลยเป็นไปไม่ได้ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลครั้งแรก ถ้าหากมีอาการป่วยวิกฤตอย่างที่ไอ้กังฉินมันโกหกเนี่ย ครั้งแรกที่ไปก็คือห้อง ผู้ป่วยฉุกเฉิน เพราะว่าตามข่าวก็บอกแล้วว่ามันเข้าโรงพยาบาลต้องห้าทุ่มสองยามอ่ะ ไม่มีคลินิกปกติที่ไหนเปิดอยู่แล้ว นอกเวลาก็ไม่เปิด ก็ต้องไปห้องฉุกเฉินอย่างเดียวเท่านั้น จะพาไปอยู่ชั้นสิบสี่เลยเนี่ย อันนี้ ไม่ใช่หมอเขาก็รู้ว่ามันตอแหล แล้วมันดูถูกผู้คนมันนี่ว่ามันโกหกยังไงก็เชื่อได้เห็นไหมครับว่ามัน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 ด้อยค่าพวกเราขนาดไหนว่ามันโกหกไงก็เท่าทันมันไม่ได้ นี่แหละคือความชั่วของมัน คนอย่างนี้อย่าว่าแต่เป็นผู้นงผู้นำเลยครับแค่จ้างมาเป็นยามเฝ้าบ้านเราก็ไม่เอาแล้วเพราะไว้ใจไม่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับตอนนี้ก็กลับมาต่อเรื่องของเราว่าทุกสิ่งเนี่ยมันมีร่องรอยเสมอ เรื่องเกี่ยวกับ บุคคลที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่าว่าแต่เรื่องใหญ่เรื่องโตเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นผมมาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ย ผมจะไปบอกใครต่อใครผมเป็นอาจารย์มหาลัยเนี่ย นึกว่าเขาเชื่อเหรอครับ ถ้าหากมันไม่มีเหตุการณ์บุคคลอื่นๆยืนยัน เช่นว่า มีลูกศิษย์ กี่คนนะเองอะ ลูกศิษย์มีไหม บอกเป็นอาจารย์ไม่ใช่เหรอบอกผมไม่มีลูกศิษย์ผมเป็นอาจารย์นะแต่ผมไม่มีลูกศิษย์ได้ไหมครับไม่ได้ อ่าแล้วลูกศิษย์อะไหนเอ่ยชื่อมาสักสิบคนสิ อ่าถ้าหากเป็นอาจารย์จริงอะ ลูกศิษย์เนี่ยปกติเขาจำเขาไม่ได้หรอกยกเว้นคนที่เขาเด่นๆขึ้นมาเช่นเขาขยันมากหรือเขาเกเรมากเนี่ยเราจะจำได้ หรือคนที่มาใกล้ชิดสอบถามเป็นประจำก็จำชื่อเขาได้เราก็บอกชื่อว่านี่เนี่ยลูกศิษย์คนนี้จบไปแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วเขาก็สามารถจะไปหาลูกศิษย์ที่ผม เอ่ยชื่อไว้แล้วก็ไปสอบถาม หนูไอ้นั่นบอกเป็นอาจารย์คุณเนี่ยจริงไหมอ๋อจริงค่ะ ทุกอย่างสอบทานกัน ผมมามหาลัยไม่ใช่มีแต่ อาจารย์เพื่อนอาจารย์ด้วยกันหรือลูกศิษย์ก็จะมีแม้แต่คนขายกับข้าวที่โรงอาหาร ทั้งที่ติดตาม เฟซบุ๊ก บางทีผมก็ถ่ายภาพอาหารให้ดูจานละสี่สิบบาทมีไข่เจียวหมูสับ แม่ค้าที่ร้านไข่เจียวหมูสับก็จำผมได้ผมกินเข้ามาที่นี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ เวลาใครไปสอบถามก็นี่มีอาจารย์ชื่อนี้ไหมมันชอบมันบอกมันชอบไข่กินไข่เจียวหมูสับอ๋อ ประจำค่ะแล้วยังเอาพริก น้ำปลาพริกหนูใส่ไว้จนหมดโถด้วย เขาก็จำได้ แล้ว ภารโรงล่ะที่เขามากวาดห้องทำงานผมมาทุกวันทุกวันเนี่ยผมนั่งเขียนหนังสืออยู่เข้ามา ภารโรงก็รู้จักผม ไม่ใช่เฉพาะว่าผมจะอ้างอิงยังไงก็ได้มันจะต้องมีการยืนยันหลักฐานเจ้าที่ธุรการทางคณะ แม้แต่ท่านอธิการบดีท่านอาจารย์ทั้งหลายรู้จักหมด ถึงแม้บางคนไม่คุ้นเคยอาจารย์เด็กๆผมก็ไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยแต่เขาก็คุ้นหน้า นี่คือการสอบทานครับ หลักการแบบนี้เป็นหลักการสากล เวลาตำรวจเขาไปสอบใครท่านก็ดูอย่างกรณีแตงโมสิที่เขาไปทดลองต่างๆนานาเนี่ย มันจะพูดอะไรก็แล้วแต่ไอ้คนบนเรือเนี่ย ไม่มีใครเขาเชื่อหรอก เขาต้องดูในหลักฐานพยานยืนยันไหมมันทำอย่างนี้จริงไหมมันทำอย่างนั้นจริงไหมปรากฏว่าก็มีการเกยกันของเหตุผลหรือมันมีความขัดแย้งกันก็แสดงว่ามันต้องมีพิรุธแล้ว อันนี้แหละครับทุกเรื่องท่านไปพิจารณาได้แม้แต่ท่านมีผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขาบอกเขางานผิดพลาดเพราะว่าไอ้ เครื่องมือเครื่องไม้เขาไม่เพียงพอหรือว่าหรือว่าขาดแคลนกำลังพลเนี่ยเขาท่านก็เช็คดูสิว่างานที่เขาทำผิดพลาดมันต้องการคนเท่าไหร่แล้วมีคนเพียงพอไหมเครื่องมือเครื่องไม้ที่เขาบอกว่ามีไม่พอเนี่ยมันจริงไหม ถ้าหากมันมีตัวเลขมานี่ไงมีมีอุปกรณ์เท่านี้เท่านี้เท่านี้ มันพอใช้แล้วถ้าเขาบอกว่าเครื่องมือไม่พอหรือขาดเครื่องมือพิเศษแต่ไปดูในบัญชีการจัดซื้อจัดหาอ้าวเคยซื้อมาแล้วนี่เครื่องมือพิเศษแบบนั้นแบบนี้ทำเองบอกไม่มี ตอแหล เพราะมันสอบทานกันไม่ได้ครับเราใช้หลักการนี้ได้เหมือนกันหมด ตอนนี้เป็นการนำเสนอกังฉินป่วยเท็จตอนที่สี่ก็คือว่า พูดถึงเรื่อง พิรุธเกี่ยวกับเรื่องบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ไอ้กังฉินบอกว่าป่วยหนักอาการวิกฤตโอ้โหต้องมีคนเกี่ยวข้องมากมายอันดับแรกเลยนะครับมันก็ต้องทำแบบผมเนี่ยผมขนาดผมป่วย ไปโรงพยาบาลตอนทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ย ผมโชคดีไปทันคลินิกพิเศษพอดีเลยแต่ว่าถ้าหลังสองทุ่มไม่ทันแล้ว แต่ไอ้กังฉินมันไปห้าทุ่มจะไปเจอคลินิกที่ไหนหมอปกติก็ไม่มีหมอผู้เชี่ยวชาญก็มีก็มีหมอเวรหมอห้องห้องฉุกเฉินเท่านั้นมันจะต้องไปห้องฉุกเฉินเป็นห้องแรกเลย จากนั้นแพทย์ที่ห้องฉุกเฉินเขาจะจำหน่ายกันไปเนี่ยก็ก็แล้วแต่เขาแต่ต้องมีหลักฐานชัดเจนว่าเขาวินิจฉัยอย่างไรเขาทำยังไงให้ให้การรักษาเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีอาการเป็นอย่างไรดังนั้นจึงต้องควรทำยังไง เขาอาจจะให้นอนดูอาการต่อในห้องฉุกเฉินก็ได้เขาไม่ส่งไปที่ห้องชั้นสิบสี่โดยโดยตรงโดยที่ยังไม่ทันทำอะไรเลยเป็นไปไม่ได้เลย มันโกหกจริงๆนะ มันมันทำไมมันเลวขนาดนั้นผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาละอย่าไปด่ามันเลยครับด่ามากปวดหัว เรามาดูข้อพิรุธตาม หลักที่ท่านแพทย์นิรนามเนี่ยท่านกรุณาเล่าให้ผมฟังก็แล้วกันเพราะว่าท่านเป็นแพทย์ท่านมีความรู้มากมายกับผมเขียนละเอียดกว่าผมทำการสรุปมาเป็นรายละเอียดต่างๆแล้วนะครับจึงนำ ขอนำเสนอดังต่อไปนี้ครับ ประการแรกเลยก็คือ เนื้อหาในวันนี้ ว่าด้วยข้อพิรุธกรณีกล่าวอ้างกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และเอาเฉพาะประเด็นเดียวนะไม่ต้องพูดถึงไอ้เรื่องที่มันโกหกต้องต้องสี่โรคเรื่องเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงพังผืดเกาะปอดบ้าบอก็แตกอะไรของมันอ่ะเอาแค่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ท่านแพทย์นิรนามบอกว่า บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ที่ ควรจะต้อง มาดูแลรักษา เป็นดังต่อไปนี้ ประการแรกเลยก็คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาหัวใจ หมายถึงแพทย์เฉพาะทางนะครับ สาขาหัวใจ แล้วยังมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรม ระบบการหายใจและปอด นอกจากนี้ต้องมีเป็นคณะเลย คือคณะพยาบาลผู้รับผิดชอบ ซึ่งก็เป็นพยาบาลที่เขาเข้าเวรครั้งละแปดชั่วโมง แปดชั่วโมง หมุนกันไปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด นี่คือบุคลากรโดยตรง และเมื่อบุคคลเหล่านี้มาตรวจดูแลให้การรักษา หลักฐานที่จะปรากฏก็คือบันทึกผลการตรวจ ซึ่งจะต้องเขียนเป็นลายมือของแพทย์ ทุกครั้งไม่ว่าจะมากน้อยมากมายหรือเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม นอกจากนี้ก็คือคำสั่งให้การรักษา เพราะแพทย์ตรวจแล้วจะต้องมีคำสั่ง เช่นว่าให้พยาบาลวัดสัญญาณชีพทุกๆหนึ่งชั่วโมง หรือว่าวัดความดัน หรือจะต้องให้ยาอย่างนั้นอย่างนี้เฝ้าดูอาการก่อนแล้วแต่เทคนิคของเขาไป นี่คือคำสั่งในการให้การรักษา แล้วยังมีบันทึกความคืบหน้าของภาวะวิกฤตทางหัวใจ เพราะเมื่อทำการรักษาแล้วมันจะต้องดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหม ดีขึ้นเพียงใดเลวลงอย่างไรเพื่อได้ปรับแผนการรักษา แต่ว่า ตามความเป็นจริงที่มันกล่าวอ้าง และขัดแย้งกับหลักการทางด้านทฤษฎีที่ควรปฏิบัติก็คือ แทนที่จะเป็นแพทย์ อายุรกรรมแพทย์โรคหัวใจโดยเฉพาะ มันกลับ แต่งตั้งหัวหน้าคณะหัวหน้าคณะแพทย์ผู้รักษาเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาประสาทศัลยศาสตร์ คุณหมอท่าน กรุณาวงเล็บมาด้วยว่าผ่าตัดสมอง ก็สมองมันไม่ได้ป่วยนี่หว่ามันเป็นโรคหัวใจหมอผ่าตัดสมองเป็นหัวหน้าคณะแพทย์ บ้าหรือเปล่าล่ะครับไม่บ้าครับแค่ตอแหล แพทย์ผ่าตัดสมองไม่ใช่แพทย์อายุรกรรมหรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาหัวใจนะครับที่ผมทำตัวแดงนี้ นี่ก็คือตัวบุคคลที่มัน ผิดฝาผิดตัวกัน และเอกสารข้อมูลที่สำคัญหลายกลุ่มหลายด้านด้วยกันที่มันไม่ปรากฏขึ้นมาเลย ดัง ข้อแรกดังต่อไปนี้ครับ ไม่ปรากฏเอกสารต้นฉบับเวชระเบียน ซึ่งเป็นบันทึกด้วยลายมือของนานาบุคคลเช่น แพทย์พยาบาลจำนวนมากในเรื่องภาวะวิกฤตจากหัวใจ ซึ่งถ้าหากวิกฤตจริง จะต้องมีบันทึกการพยาบาลหรือ Nurse Note ทุกชั่วโมง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หากวิกฤตจริง จะต้องมีบันทึกการพยาบาลทุกชั่วโมง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏ บันทึกสัญญาณชีพโดยพยาบาล ไม่ปรากฏอัตราชีพจร ไม่ปรากฏอัตราหายใจ ไม่ปรากฏค่าอุณหภูมิ ไม่ปรากฏค่าความดันโลหิต ไม่ปรากฏข้อมูลทุกชั่วโมง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ไม่ปรากฏ บันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจ อี เค จี ไม่ปรากฏผลตรวจทางห้องปฏิบัติการ ไม่ปรากฏ ผลเลือด ไม่ปรากฏค่าเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจ ไม่ปรากฏผลการเอ็กซเรย์ปอด ไม่ปรากฏค่าก๊าซในเลือดแดง ไม่ปรากฏ ค่าเกลือแร่ ไม่ปรากฏ บันทึกการใช้ยาพิเศษ น้ำเกลือ และอุปกรณ์พิเศษสำหรับแก้ภาวะวิกฤต ไม่ปรากฏการสั่งการให้ออกซิเจนวิธีพิเศษต่อเนื่องและยาขยายหลอดลม ไม่ปรากฏภาวะกล้ามเนื้อลีบสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ ไม่ปรากฏผลข้างเคียงของภาวะป่วยวิกฤต ไม่ปรากฏบันทึกการปรึกษาแพทย์สาขาผู้สูงอายุ ไม่ปรากฏ บันทึกการปรึกษาแพทย์สาขาฟื้นฟูสภาพ ไม่ปรากฏ บันทึกการรักษาของนักกายภาพบำบัด ไม่ปรากฏการตรวจติดตามอาการ ไม่ปรากฏ การสั่งทำการรักษาหลังออกจากโรงพยาบาล ปรากฏ เพียงอย่างเดียว คำโกหก ตอแหล ไร้หิริโอตตัปปะ ไม่มีความละอาย ทั้งไอตัวไอ้กังฉินและไอคนที่เกี่ยวข้อง ทุกฝ่ายทุกระดับ นี่คือตัวอย่างของคนชั่วช้าสารเลว ซึ่งปรากฏอยู่ในสังคมเราในขณะนี้ สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งบอกเหตุ เชิงรูปธรรมที่เห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักความเป็นจริง ที่ไม่มีผู้ใด สามารถจะโต้แย้งได้ ท่านลองนำไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับว่า คนชั่วนี่มันชั่วได้ถึงขนาดไหน แล้วท่านจะเข้าใจว่าการที่มีกังฉิน มีอำนาจอยู่ในบ้านเมืองของเรานั้นน่ะ ก่อให้เกิดความพินาศวอดวาย หนักหนาขนาดไหน ดังที่เห็นแล้วในทุกวันนี้ครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ